สวัสดีค่ะอ้อนะคะจากร้านอ้อไม้พาเลทค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูไม้สนนะคะ ราคาถูก ซึ่งถ้าเราใส่ให้แล้วแบบนี้นะคะ ตกแผ่นละ สามสิบ บาทเองค่ะ ถ้าคุณใช้ ยี่สิบ แผ่นเนี่ยก็อยู่ที่ หกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะเป็นไม้สนมือสองนะคะ เราจะมีตะปูที่ตรง ท้ายนะคะ แล้วก็ตรงกลางแล้วก็ตรงหัวไม้เท่านั้นเองหนึ่งมัดมีสิบแผ่นค่ะ ขนาดถ้าเกิดว่าที่ใส่แล้วนะคะ ความหนาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ ความกว้างอยู่ที่ เก้า เซนค่ะ ความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบ ลายไม้สวยมากเลยค่ะ นานๆจะมีทีนะคะ ปกติแล้ว ไม้พาเลทเนี่ยถ้าจะหาลายชัดๆแบบนี้จะไม่ค่อยเจอนะคะ ถ้าเจอแล้วอยากจะให้รีบมาสัมผัสกันค่ะ นี่นะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่ ไลน์ แอด แอท เอ โอ พี เอ ดับเบิล แอล อี ที อ้อพาเลทนะคะ สามารถที่จะเอาไปทำบ้านตกแต่งร้านอาหารตกแต่งร้านกาแฟนะคะ แล้วก็เอาไปทำงาน diy ได้ ค่ากว้างอยู่ที่ เก้า เซนนะคะ ความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบนะคะ ความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ ใส่แล้วถ้ายังไม่ใส่ก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เซนนะคะ ราคา สิบ แผ่นนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ถ้าให้เราใส่ให้ด้วยก็จะอยู่ที่ สองร้อย ไอจะอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ต่อ ต่อมัดค่ะ ถ้าคุณใช้ สิบ แผ่น คุณจ่าย สามร้อย บาท ถือว่าคุ้มเกินคุ้มค่ะค่าส่งก็ไม่แพงค่ะ ถ้าอยากรู้ค่าส่งแจ้งอำเภอจังหวัดมาได้นะคะ เดี๋ยวแล้วก็จำนวนค่ะ เดี๋ยวทางเราจะช่วยคำนวณให้นะคะ ว่าค่าส่งเท่าไหร่ สองสามมัดค่าต้น ค่าส่งเริ่มต้นอยู่ประมาณที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองเนาะ อยากจะให้ได้มาสัมผัสกัน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ